เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังคุณผู้ดูทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้พบกับผมเปาโรนะฮะวันนี้ผมจะมาเล่น Lucky Neko นะครับผมวันนี้ผมเอาทุนมา 14,000 เลยนะทุกคนเห็นว่าผมเอาทุนมาเยอะแบบนี้ผมจะมาทำอะไรผมจะมาซื้อฟรีเกมนะฮะผมจะมาซื้อฟรีเกมเกมนี้คือ Lucky Neko นะครับผมนะผมจะซื้อแม่ง bet 100มาเลยฮะ bet 100มาเลยปิดเทอร์โบด้วยฮะ 7,500 ไปดูกันนี้ว่า bet สูงๆเนี่ย มันจะมีโอกาสได้กำไรจาก Lucky Neko แบบซื้อฟรีเกมหรือเปล่าฮะ โอเค 7,500 จัดไปฮะ โอเคจ่ายมาเลยฮะดอกแรกก็จ่ายมาเลยพัดร่วงมาแถวแรก โอเคแถวแรกไม่ร่วงแต่แบบนี้ก็ร่วงได้ครับผมแบบนี้ก็ร่วงได้ฮะโอ้โหแต่ไม่ไหลต่อนะแต่ตัวคูณจ่ายมาต่อครับผมโอเคมาแล้ว 1,100 นะฮะมาแล้ว 1,100 โอ้โหมาแต่ตัวคูณฮะเหลือ7รอบ7รอบแล้วก็มาแต่ตัวคูณครับผมคูณจังตังไม่จ่ายนะครับผม คูณจังตังไม่จ่ายนะฮะ โอ้โหถามจริงวัยรุ่นโอเคมาแล้วผมจ่ายเป็น J นะจ่ายเป็น J แล้วซูชิมาครับผมทั้งสองแบบไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงไม่ต้องพูดทำทุยไม่ต้องพูดทำทุย <laughs> อะไรวะเนี่ยลิ้นพันกันแล้วฮะโอเคฮะ big win ไปที่ 3,920 บาท 3,920 บาทคูณ16ของเราเหลือ4รอบนะฮะ4รอบแล้วจ่ายเป็น J ต่อฮะจ่ายเป็น J มาสวยฮะจ่ายเป็น J มาสวยแต่ก็ไม่ได้ที่อะไรต่อครับผมโอเคคูณ18คูณ18เหลือ2รอบ2รอบแล้ว มาแต่ตัวคูณจริงๆฮะ คูณจังตังไม่จ่ายแล้วจ่ายมาแล้วผมจ่ายมาแล้วไหลต่อไหมขอไหลต่อหน่อยไหมขอไหลต่อโอเคมา 5,200 สวยงามครับผมมีกำไรโอ้โหรอดตายฮะ เรารอดตายครับผม ทุกคนทุกท่าน เรารอดตายได้ไงฮะ โอ้โหคูณ22จ่ายมาดอกสุดท้ายพอดีเป็นซูชินะฮะ 5,500 บาทนะครับผมเป๊ะๆเลย 5,500 บาทเป๊ะๆเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราอัดต่อครับผมอัดต่อเลยอัดต่อ bet เดิมแน่ อัดต่อ bet เดิมนะครับผม 7,500 ไปครับผมอัดต่อ bet เดิมไปเลยฮะซื้อโอ้โหมา5ตัวอย่างนี้ก็สวยฮะโอ้โหมีกำไรตั้งแต่ scatter เข้ามาแล้วฮะ จะมีหรือเปล่าก็กำไรมาคูณ4ครับผมโอเค ไหลต่อไหมไม่ไหลฮะ สวยงามครับผมมีแต่ตัวคูณนะฮะสวยงามจริงๆฮะจังหวะนี้ โอเคจ่ายมาเป็นพัดนะครับจ่ายมาเป็น A นะฮะ โอ้โห นึกว่าจะไหลต่อ J นะ J กับ 10เนี่ยมันไม่น่าไหลมากแต่มันไม่ไหลต่อ ตัวคูณมาเพิ่มครับผม เหลือ 7 รอบนะฮะ 7 รอบกับคูณ 10 เราคูณ 10 เรามีโอกาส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 ที่จะ big win นะฮะมีโอกาสที่จะ big win นะถ้ามันจ่ายแบบดีๆนะครับผมจ่ายแบบตัวแพงๆนะฮะไหลไปลูกไหลไปไหลไปสวยงามครับผมพัดมา โอเค ไม่ขออะไรมากฮะขอแค่ได้ค่าฟรีเกมคืนเท่านั้นเป็นพอฮะเหลือ 5 รอบกับคูณ 14 นะฮะ 5 รอบกับคูณ 18 นะครับผม 3 รอบ 4 รอบกับคูณ 18 โอ้โหคูณ 20 มาแล้วฮะคูณ 20 มาแล้วจะจ่ายเราไม่จ่ายเป็น J ฮะคูณ 22 มาคูณ 22 มาไหลต่อหน่อยไหลต่อหน่อยสวยงามครับผมมี Y มี Y แถว 3 ไหลต่อแน่นอน 100% โบไป 3,000 3,000 จังหวะนี้ Q Q โอ้โห Q แถวแรกไม่ร่วง ไอ้2 Q แถวแรกไม่ร่วงให้พี่หน่อยวะเฮ้ยโอเค big win ไปที่ 5,060 บาทนะ โอ้โหรอบสุดท้ายรอบสุดท้ายว่าไงคูณ 14 มาแล้วฮะคูณ 24 มาแล้วฮะรอบสุดท้ายโอ้โห จ่ายแต่ตัวคูณจริงๆฮะคูณ 26 อ่ะที่ทุกคนโอ้โหเราขาดทุนนะเนี่ย เราขาดทุนนะเนี่ย ขาดทุนเป็นพันเลยนะ โอ้ไม่ได้ว่ะ เราต้องอัด bet เดิมฮะอัด bet เดิมไปอีกไม้นี้ไม้สุดท้ายแล้วผม เผื่อมันจะดึงคืนเอาตังไปทำอย่างอื่นดีกว่านะฮะ ไปเล่นเกมอื่นดีกว่าคูณ 4 มาโอเคครับผม โอเคจ่ายเป็น Q มาฮะว่าไงจังหวะนี้จ่ายเป็น J ครับผมแต่ตัวคูณไม่มาฮะตัวคูณไม่มายังอยู่คูณ 4คูณ 8 มาแล้วฮะ คูณ 8 แล้วครับผม โอเค scatter นี่โผล่ทุกรอบเลยนะโผล่ทุกรอบเลยนะให้ฟรีในฟรีหน่อยเฮ้ย นะจ่ายหรือเปล่า จ่ายหรือเปล่า ไม่จ่ายครับผมเหลือ4รอบโอ้โหรอบนี้น่าจะขาดทุนยับยับ โอ้โหขาดทุนยับยับผมบอกเลย ผมบอกเลย โอ้โหจ่ายเป็น J ฮะ สวยจ่ายเป็น Q มาแล้วไหลต่อไหลต่อเต็มแผงไป 2,000 ฮะ โอเค A จ่ายต่อ 10 จ่ายต่อสวยงามฮะโอ้โหมันจ่ายรอบสุดท้ายจ่ายรอบสุดท้ายแบบนี้ก็สวยอยู่แบบนี้ก็สวยอยู่โอ้โหอย่างน้อยก็ขาดทุนไม่เยอะฮะ อย่างน้อยก็ขาดทุนไม่เยอะไม่เยอะ รอบสุดท้ายก็จ่ายมาแต่ตัวคูณนะรอบสุดท้ายนี่มันไม่ค่อยจะจ่ายจริงๆนะ PG นะ โอเคครับผมรอบนี้ได้มา440 บาท โอเคผมว่าผมควรพอหรือเปล่าวะ แต่ผมลด bet ไปซื้อ bet 3,000 อันไหนมันซื้อ bet 3,000 วะนี่ไง bet 40 บาทนะซื้อ 3,000 แล้วผมเหลือไว้สัก10,000ขาดทุนก็ไม่เป็นไรฮะมาลองดูนะว่าซื้อฟรีเกมใน Lucky Neko เนี่ย bet สูงๆเนี่ยมันไม่ค่อยจะจ่ายก็จริงของเขานะฮะไม่ค่อยจะจ่ายจริงๆครับมีแต่ตัวคูณนะตัวคูณมาอย่างเยอะเลยแต่ไม่จ่ายนะฮะจ่ายมาทีก็จ่ายน้อยๆนะครับผมนะแต่ก็ถือว่า มันยังไม่เกลือเท่ากับเกมอื่นๆที่มันจ่ายมา100 200นะมันยังจ่ายแบบ1,000 2,000อยู่นะฮะ โอเค ถ้าเกมอื่นนะอย่างเช่นสวยงามครับผมจ่ายเป็นแมวโอ้โหคูณ20มาดิ2,000โอ้อย่างนี้แหละอย่างนี้แหละครับผมไหลต่ออันนี้ไหลต่อ 100% 100% แล้วตัวคูณมาเพิ่มมาคูณ22ไปคูณ22ไปโอเคจังหวะนี้มีกำไรนะฮะจังหวะนี้มีกำไรนะ ถ้าเปรียบเทียบกับตลาดน้ำนะ Lucky Neko กับตลาดน้ำซื้อฟรีเกมอันไหนคุ้มกว่าผมว่า Lucky Neko น่าจะคุ้มกว่าตลาดน้ำนะเพราะว่าตลาดน้ำมันถ้ามันไม่จ่ายนี่คือคุณได้แบบ ซื้อ 3,000 ได้มา60 บาทอย่างเงี้ย ประมาณนั้นแหละครับผม นี่ผมอันนี้ในความคิดผมเฉยๆนะโอเคเราไม่ขาดทุนแล้วนะเพราะว่าเรามา 14,000 เราก็กลับไป 14,000 นั่นแหละครับผมนะเหลือรอบสุดท้ายแล้วนะ รอบสุดท้ายจะจ่ายไม่จ่ายก็นี่แหละครับผมกำไรนี่แหละครับผมกำไรโอเคฮะจ่ายมาเท่านี้ก็ <laughs> มีกำไร 1,324 บาทนะ โอเคเราซื้อไป 3,000 นะฮะ โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็ขอเข้ามาได้นะครับผมนะใครที่อยากเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ก็ทักไลน์แอดข้างล่างมาได้นะครับผมนะ สำหรับเครดิตฟรีก็ติดตามได้ที่ไลน์แอดข้างล่างเช่นกันนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้วันนี้ก็ เจอกันคลิปหน้าครับผมบายทุกคน